สวัสดีครับ ผมมารอกิจกรรมอะไรไม่รู้นะครับ มันเหลือเวลา cooldown อีกสองนาที เดี๋ยวพอมันครบเวลาผมจะ ลองมาดูนะครับ มันจะคืออะไร ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกสิบกว่าวินะครับ จะมาดูกันว่ามันคืออะไร มันน่าจะมาตอนห้าโมงนะครับ เพราะอีกไม่กี่วิก็จะห้าโมง นี่นะห้าโมงพอดี มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร ซานต้า พาร์ทเดลิเวอรี่ กิฟ อะไรอะผมไม่รู้อะ มันคืออะไร ผมไม่เห็นซานต้าเลย ลองปรับกราฟิก ในซานต้า ในซานต้า เอ๊ะ เมื่อผมจะเห็นแล้ว ใช่ไหม นั่นไง นี่โซนนี่ นี่ผมเวลาซานต้า นี่นะฮะซานต้ามาแจกของ ทุกคนก็วิ่งเก็บได้เลยนะ เหมือนเขาจะมาแจกของ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมซานต้าคริสต์มาส เฮ้ยผมอยากไปเห็นหน้าซานต้าจัง เดี๋ยวผมไปด้านหน้าแล้วกัน ปึ๊บ มาดูซานต้า นี่นะครับ จะมีสัตว์ยักษ์ตามนะครับ นี่ เราก็เดินมาดู นี่นะครับ เขาจะโปรยถุงของขวัญออกมา จากด้านหลัง ก็ประมาณนี้ครับ แล้วซานต้าไปมันจะมีอะไรไหมเห็นดูก่อนเฮ้ย ซานต้าวนอีกรอบ เขาวนนะครับ เขาไม่ได้ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้น มาดูกัน โอ้ผมปิงอ่ะ เดี๋ยวผมปรับก่อน กราฟิก กระตุกมากเลย แค่นี้พอ นี่ วิ่งวิ่ง วิ่ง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  เพื่อผมจะได้สัตว์ยักษ์ ผมไม่รู้นะว่าโอกาสออกสัตว์ยักษ์มันเท่าไหร่อ่ะ เอ้ย ผมเห็นกล่องนั่นน่ะ ลองไปเลย ปึ๊บ โอ้โห ไกลเกิน ไปผิด ปึ๊บ นี่ตรงนี้ กล่องนี้น่าจะได้ของนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะคืออะไร อ๋อ ได้บูท เอาเขาแจกทุกคนเหรอ ไม่ต้องมาแย่งกันเหรอ น่าจะใช่นะ ไม่น่าจะแย่งกัน เพราะเหมือนจะไม่มีใครแย่งผมเลย ซานต้าเขาวนกี่รอบ เฮ้ย เขาวนอีก ไม่ใช่ละ มาดูกันนะครับเพื่อผมจะได้สัจจักในคลิปนี้ เข้าไปละ เขากำลังบินขึ้นสูง สู่ความเวิ้งว้างในไกลโพ้น ไปชิวๆไปชิวๆไป ชิว มันเหมือนจะได้ทุกคนเลยนะครับ ไม่ต้องแย่งกัน น่าจะใช่นะ ไปแล้วไปแล้วนะครับ ดูจากกราฟิกกูไปแล้ว เปิดกัน เข้าไปยัง เขากำลังไปนะ จังหวะนี้เขากำลังบินไป สู่ความ เวิ้งว้างอันไกลโพ้น บินไป ไปนะครับเข้าไปสุดแมปละบินไปละ เขาไม่อยู่ละ แค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาดูซานต้าเฉย ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมขอเก็บกล่องก่อนมันกระตุก